If I open up my eyes, I can see the sky.
โอเคครับก็กราบสวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับผมเม้งซัง100ซิ่ง Channel นะฮะ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมา ที่นี่เลยที่เดิมครับผมสิริชัยมอเตอร์เซลนะฮะ พาเพื่อนๆมา test รถ สักหน่อยนะฮะเจ้านี่เลย Tracer 900 GT นะฮะโอ้ตอนนี้เป็นแบบ แนว touring เลยครับผม สายเดินทางเลยฮะสายเดินทาง เดี๋ยวขอแต่งตัวใส่ถุงมือกัน เดี๋ยวก็รอเดี๋ยวเราไปกับอีกคันหนึ่ง พี่เซลนะพี่ทอมที่ รู้จักกันดี <laughs> ในช่องผมนะ แต่คนได้ติดตาม ก็จะเกรกจะพาไป แว้น กันสักหน่อยฮะ เดี๋ยวให้พี่แกมาแนะนำการใช้งาน ตัวรถเจ้า อะไรวะ <laughs> ไท Tracer 900โอเคเดี๋ยวให้พี่เขามาแนะนำ ครับพี่
เล่นดูยัง
ยังพี่รอให้พี่มาแนะนำกัน <laughs> การใช้งานอยู่ <laughs> กุญแจก็อยู่ลึกๆหน่อย
นั่นแหละ เอายัง
<laughs> เอาเลยพี่ โอเคโอ้โหมีโลโก้ยามาฮ่าด้วย
อันนี้มันจะเป็นทรงสปอร์ต
อันนี้เหมือน ทรง
R1
R1 เลยนะพี่เนาะ
ใช่ไม่มันทรง R1 เลย
เออ
แค่ฟังก์ชันมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เห็นไหม ถ้าเป็น R1 มันจะมีแบบไอตัวคำนวณอะไรนะแรง G ด้วยอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อการเอียงตัวของรถใช่ไหม
เออใช่
ครับ
มัน ขอโทษนะผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่มันจะมีเซ็นเซอร์
เออฮะ อ่าฮะ
มันก็ stop off run แบบยามาฮ่า
อ๋อ ครับก็ทั่วไปปกติ นี่ฟังซุ้มเสียงอันนี้ท่อเดิมไหมพี่
ก็เดิมครับ
โอ้ท่อเดิมก็ยังลั่นอยู่นะ ก็จะมีปรับโหมดพวก
อันนี้
ทิปพวก
ด้านนี้เมนูครับเมนูแบบลูกกลิ้งที่มันจะกดได้
อ๋อ ตอนนี้เมนูตรงนี้เมนูนะฮะ อ๋อ
มันกดได้ด้วย
อ๋อเหมือนคล้ายๆ
เนี่ย
พวก S1000 เนาะ
อันนี้เรากลิ้งมาที่อุ่นมือแล้ว
อ๋อ
อันนี้คือ Tracer 900 GT มันจะมีอุ่นมือให้ด้วย
อ๋อ อุ่นมือ
ครับเนี่ยเราก็กด
อ๋อเราจะเปิดปิดได้
เนี่ยเปิดปิดความแรง 3ระดับ
อ๋อนั่นคือระดับอ๋อระดับความอุ่น
ปิด 1 2 3
อ๋อ
อันเนี้ย เหมาะสำหรับหน้าหนาวเลยเนี่ยใกล้หน้าหนาวแล้วครับ
จะ <laughs> มือจะได้ไม่ชาใช่ไหม
ใช่ใช่มันช่วยได้นะ
<laughs> น่าใช่พี่
อันนี้เราปิดไว้ก่อนครับ
อืม
เนี่ยก็มีบอกทิศบอกไออุณหภูมิปกติอะ
อ่าฮะ
อุณหภูมิเครื่องยนต์ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็อุณหภูมิแอร์
อ่า
อากาศที่รอบตัวเรา
อากาศภายนอกอากาศภายนอกครับ
เนาะ อันนี้ก็โหมดนะครับโหมดอันนี้ก็
แต่โหมดก็จะมี standard อันนี้
ใช่ โหมดมีปรับ เนี่ย A
อ๋ อปรับโหมดอยู่ตรงนี้
B C Standard ใช่ Standard A B
อยู่ตรงเหมือน ตัวติ๊บเซฟไฟ อ๋อ
A ก็
มี A
เปิด พลังเลยครับเปิดพลังไปเลย
เปิดพลัง มี A B แล้วก็ standard อ๋อมี 3โหมดนะครับ
Standard ครับผม Traction
Traction ก็
ปรับได้ก็
ปรับได้มี
ต้องการความละเอียดแค่ไหน
Traction คือ
Traction off
อ๋อ off แล้วก็1 2 มีแค่
ครับ มันแตกต่างกับพวก R6 กับ R1 เนาะ
อ๋อครับ
อันนี้ก็คือหนึ่งน้อยหน่อยแล้วก็กดค้าง
น้อยหน่อย
off ไปเลย
อ๋อถ้ากดค้างจะ off
ใช
อ๋อโอ่เค ก็ traction ปรับได้สองระดับ
ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมี cruise control
อ๋อมี cruise control ด้วย
cruise control เนี่ย พอเราเปิดตัวเนี้ย มันยังใช้ไม่ได้ จนกว่าเราจะได้ความเร็วที่เราต้องการ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราค่อยกดเซต
อ๋อโอเค
นะครับ
คือเราขับไปก่อน
แต่ตัวนี้คือตัวเปิดปิดของเขา
อ๋ออันนี้เปิดปิดตรง นี้
cruise control ก็ค่อนข้างนุ่มนวลอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวพอลองขี่เราจะลองเร่งดูก็ได้ครับ
อ๋อครับ
ประมาณนี้แหละ รถคันนี้นะครับ
อืม
แล้ว ไฟแสดงสถานะ quick shift up
อันนี้อ๋อมี quick shift ด้วยนี่ มี quick shift อันนี้ quick shift จากโรงงานใช่ไหมพี่
ใช่ถึง
มันมาได้แค่ up อย่างเดียวหรือว่า down ด้วย
up อย่างเดียว up อย่างเดียว
อ๋อ up อย่างเดียวครับ
ถึงมันจะเป็นรถที่มันออกมาพักหนึ่งแล้วอะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นรถที่สมบูรณ์แบบนะผมว่า
อันนี้เป็นตัวโฉมล่าสุดใช่ไหม
ล่าสุดของไทยแลนด์
อ่ามันเป็นโฉมล่าสุดของ
ของไทยแลนด์นะครับไม่เกี่ยวกับของเมืองนอกนะ
ไทยอ๋อ อ่าฮะ
มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ sport touring อะ sport touring เลย
อืม
แต่ผมไม่เคยบิดสุดนะ เห็นเขาว่ากันได้ประมาณ204
<laughs> อ๋อโอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ
ครับ
โอ้ยขับปกติก็105 106ก็ถือว่าโอเคแล้ว
แต่วันนี้เราจะ test กันแบบ test ดูฟังก์ชันรถส
<laughs> สบายสบายชิวๆโอเค
บายๆนะเราไม่ได้ test top speed กัน ครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีกคันหนึ่งไป
โอเคพี่
จะเป็น JDM 790 Adventure R
อันนั้น ตัว
JDM 790 Adventure R
เค Adventure R อ๋อตัวเหมือนตัวท็อปใช่ไหม Adventure R
ใช่ ตัวท็อป
มันจะมี Adventure กับ Adventure R
ใช่
อ๋อโอเค
โอเค เดี๋ยวไปกันเลย
โอเคครับพี่เดี๋ยวพี่นำเลย โอเคครับก็พี่ เดี๋ยวลอง พี่ทอมก็สอนมาคร่าวๆแล้ว เราโอ้โหเสียงลองเบิ้ลหน่อย นี่ โอ้ขนาด บิดนิดเดียวเนี่ยโอเคครับตอนนี้ผมจะทำการ test ให้เพื่อนๆดูแล้วฮะผมสูง165นะฮะ ว่า ความสูงแค่นี้จะขับ touring ได้ไหม มา เอาเลย เดี๋ยวดึงเกงหน่อย <laughs> โอเครถก็ ไม่ถือว่าหนักนะ พี่ ได้เลยได้เลยก็เขย่งแบบเขย่ง คือปลายเขย่งสองข้างแบบบัลเล่เลยนะแต่ว่ารถมันไม่ได้แบบ มันไม่หนักมากอ่ะโอเคเนี่ย ก็ถือว่า น่าจะไปได้ โอเค ก็สไลด์ก้นช่วย ปึ๊บ ใส่เกียร์ โอ้โหเสียง เกียร์แม่งลั่นเลย ไป อ๋อพี่ทอมยังไม่ไปครับ ครับโอเคพี่ทอมไปละ ก็ยัง เก้งๆกังๆอยู่ โอเคขับตามลาย ก็ถือว่า โอเคนะครับ โอ้โหพอเรากระแทกมันก็ ไปเหมือนกันนะ ต่อไปพี่ทอมก็พาออกข้างนอกนะฮะเฮ้ย <laughs> เอางั้นเลยเหรอพี่ ออกนอกเลยเหรอ โอ้โหแม่งเลียคาร์ดมากเลยวะ เลียคาร์ดเลย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตกใจ โอ้โห หน้าลอยอ่ะเพื่อน โหหน้าลอยเลยเมื่อกี้ โหแม่งดึงแบบดึงตัวไปข้างหลังเลยเมื่อกี้โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องโหทัวริงสบายเลยแบบเฮ้ย โอ้ย quickshift นุ่มว่ะ quickshift ได้อยู่ โอเคโอ้โหเฮีย รู้สึกชอบอ่ะ รู้สึกชอบ โอ้ quickshift อย่าง โอ้โหแบบงัดสบายเลย เอ้ยถือว่าได้ถือว่าได้โอเค คือ quickshift มันตบได้ตั้งแต่ 4,000 รอบผมก็ตบได้แล้ว เนี่ยโอ้โห ขนาดเกียร์ 3เนี่ย บิดเป็นมาครับผม คือการ เขาเรียกว่าอะไรการใช้คันเร่งเรายังไม่มันยังไม่คุ้นเคยกับการขับ แบบนี้ไงก็ถือว่า ก็พอได้นะพอได้ <laughs> แต่ว่าพูดถึงว่าขับเก่งไหมไม่เก่งเลย พอได้แล้วก็ ใช้งานทั่วไปปกติ ขึ้นเขาลงห้วยผมว่าโอเคเลยได้เลยฮะ feel นี้ ยังไม่ชินกับตัวรถนะฮะก็จะตะกุกตะกักหน่อยนะ <laughs> แต่พูดได้คำเดียวว่าสบายครับผม ความรู้สึกตอนนี้นะรู้สึกว่า มันปวดตรงฝ่ามือหน่อยอาจจะเป็นเพราะถุงมือหรือเปล่าไม่รู้ ไม่คุ้นชิน เพราะปกติไม่ค่อยใส่ถุงมือขับรถไง โอ้โห ทาง เฮ้ย โอเคครับเลี้ยวขวานะฮะ โอ้โหพี่ทอมพาซอกแซกมากเลย ไปสนามยิงปืน เนี่ยมันก็จะ เทโค้งได้ไหม โอ้ยมัน โอ้โหแกพามาเส้นทางที่แบบ
พี่ได้ลอง cruise control ยัง
ยังเลยพี่
ลองเส้นนี้เลย
ฮะ
พอกดเซตแล้วก็ กดตัวล่าง ไม่ใช่พอกดเปิดแล้วก็ค่อยเปิดกดปุ่มเซต
กดปุ่มนี้เสร็จกดเซต
แล้วถ้าจะยกเลิกใช่ไหม กดปุ่มกลางอีกทีนึง
อ๋อ
เผื่อว่าเราหรือเบรกเผื่อว่าเราจะตกใจว่ายกเลิกยังไงให้กดปุ่มกลางเลย
อ๋อโอเคครับพี่ โอเค โอเคเดี๋ยวลองดู ลองใช้ cruise control นะฮะว่า ยังไงโอเคเขาบอกให้กด cruise control ก่อน อ่ะ เซต อ้าวไงวะ นี่ได้แล้ว ใช่ไหม นี่ครับผม อ๋อมันก็จะ อ๋อโอเคเนี่ยผมปล่อยมือแล้วนะตอนนี้ แต่ไม่กล้าปล่อยมือสองข้าง <laughs> ผมปล่อยมือแล้วนะคุณคอนโซลมันก็จะวิ่งอยู่ ประมาณนี้ แล้วลองบวก อันนี้ก็เพิ่มก็บวก ให้มันเร็วไป โอเค โอ้ พอเรากำเบรกปุ๊บมันก็จะอันนี้เลยครับมันก็จะตัดการทำงานของ cruise control เลย โอ้เมื่อกี้ตกใจอยู่ <laughs> โอ้ยตกใจว่ะ อ๋อมันมีไฟบอกอยู่ โอ้เล่นตั้งเหงื่อตกเลยตอนนี้ เมื่อกี้ <laughs> ตกใจกับตอน cruise control กำเบรกแต่นิดเดียวเองโหหัวทิ่มเลย โอเคก็ถือว่า สนุกสนุก อ๋อก็จะมีขายของนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการหาที่จอด สักหน่อย เดี๋ยว หาเหลี่ยมดีๆก่อนนะ โอ้ย โอเคก็
ใกล้หน้าแล้ง
<laughs> ขาตั้งลงก่อน หาขาตั้งไม่เจอ โอ้ย โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โหเอาเรื่องเลย เดี๋ยว ปิดก่อน โอเค เฮ้ยขับง่ายว่ะ พอเราขึ้นคล่อมไปแล้วก็ง่ายเลยอ่ะ <laughs> ก็ง่ายเลย
เราไม่ต้องกลัวมันหงายหรอกมันมี traction เราเปิด traction ไว้
โหเดินทางไกลสบายเลยแบบเนี้ยชอบ ชอบจังเลย มันก็เป็นเครื่อง 09เนาะพี่เนาะ
ครับ
มัน
ล็อกแคน crankshaft 900
อืม แต่09ยังไม่เคยลองก็น่าจะ feel เดียวกันแหละ ใช่ไหมแต่การจับ
เครื่องอ่ะมันเหมือนแต่ว่าตัวเนี้ยมัน
อืม
touring อะเนาะ
ใช่ touring ก็
touring มันก็ต้องให้ความสบายกว่า
อ่าฮะ
ครับ แต่ความดิบไอความ feeling ในการขี่ความดิบเนี่ยมันก็ต้อง MT 09
09มันจะแบบดูดิบกว่า
ใช่แต่
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นในตัวเนี้ยก็ราคาที่ว่าแตกต่างกันไหมแตกต่างกัน100,000
อืมฮึ
MT 09มัน 399,000 ตัวนี้มัน
เยอะนะ สาม อ๋อ
499,000
ต่างกันแสนหนึ่งอ่ะ
ก็คือเนี่ยก็คือมาคุณต้องมาเป็น touring ไง
อืม
เป็น touring ให้ขี่ขับขี่สบาย แล้วก็ได้ความแรง
หูแรงแรงแรงจริง <laughs> เมื่อกี้ลอง cruise control ก็โอเคนะแล้วก็ปรับเร่งบวกความเร็วไป มาตกใจตอนที่กำลังจะจอดเอ้ยจะเบรก <laughs> ไปกำเบรกหัวจะทิ่มเลยเมื่อกี้เลย ตกใจนิดนึงแต่ก็ โอเค feel นี้แบบ โอ้ feel เดินทาง เห็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็ไม่ได้ขับยากนะฮะก็ขับง่ายขนาดผมแค่165เองก็ขับได้ครับผมแต่ก็ ไม่รู้ว่าถ้าได้แบบว่าไปทาง adventure กว่านี้อาจจะ อาจารย์เอาขาช่วยพยุงรถก็อาจจะยากหน่อยแต่อย่างเงี้ยส่วนมากก็เดินทางไกลเนาะไม่ค่อยได้เข้าลุยอะไรมากมายใช่ปะ
แต่ถ้ายังไม่มีรถเที่ยวเนี่ยแนะนำนะ
แนะนำเลยคันนี้
แนะนำ
ตอบโจทย์การเดินทางจริง
ช่วงนี้มันจะมี gift voucher ด้วย
ๆอ๋อ
gift voucher ช่วยเราออกรถง่ายขึ้น
อืม
ก็50,000
50,000
ประมาณ 54,000ได้
ก็เหลือประมาณ440,000มัน499ใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ยามาฮ่าเนี่ยคือเขาจะ support เราเรื่องประกันชั้นหนึ่งด้วย
อืมคือบวกอยู่แล้วฟรีประกันชั้นหนึ่ง
ฟรีประกันชั้นหนึ่ง
พรบงพรบ
ฟรีประกันชั้นหนึ่งแค่เอา gift voucher ไป
ไป
ลดดาวได้เลย
ไป ลดดาวได้เลยโอเค
ไปลดดาวได้เลยนะครับ
อือฮึ ก็ถือว่า โอเคนะเป็น มันดูเหมือนตอนแรกคิดว่าอาจจะขับยากแต่ไม่ยากเลย ขับง่ายสบาย แล้ว quickshift ก็เตะง่าย เตะง่ายถือว่าเตะง่ายอยู่
มันเหมือนรถสปอร์ตอะแค่เอา
อืม
handlebar มาใส่
เห็น คือจับยัดอะไรนะ สไตล์ touring แต่จริงๆเครื่องแบบเครื่องแบบสปอร์ตอะ
อะไร
<laughs> เครื่องแบบซิ่งอะ
สปอร์ตเลย
แต่ยัดได้แบบมาโฉมแบบ เดินทางก็โอเคครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ นี่บีบปุ๊บแล้วก็ดึงได้เลยอ๋ออันนี้สุดแล้ว ปรับแล้วก็กดลงโอเค ชิวก็ปรับแบบ manual ครับ ขึ้นลง โอเค ก็ประมาณนี้ feel ของการขับเจ้า Tracer 900 GT อันนี้จะเป็นตัวท็อปนะฮะ GT มันมี GT กับตัวไม่มี GT นั่นแหละ เครื่องก็จะ ไอร้อนก็อุ่นๆนะ ไม่เท่าไหร่ ไม่กล้าแตะ <laughs> อุ่นๆ ก็ อันนี้ก็อุ่นๆครับ อุ่นๆ สบายๆ ความร้อนไม่มีเลย ขับมานี่ไม่รู้สึกว่า ไอร้อนมาแบบปะทะตัวหรืออะไรยังไงเลย คือ ชิลชิลมาก ชิลจริง โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ เม้งซัง Racing Channel นะฮะ ก็ถ้าชอบอยากจะมาลองก็ได้ที่
สิริชัยมอเตอร์เซลลพบุรี
โอเคครับผมก็ติดตามเพจสิริชัยลพบุรีได้นะครับผมก็ สามารถมา test กันได้นะ feel test feeling ได้เลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย